ตอนที่เราเขียน Symbol สองดี ที่เป็นเป็นของตัวหลอดไฟนะครับ ให้เรามาที่ตัว Annotate นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Symbol นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับมา dropdown เลือกนะครับ ให้วางให้ใช้หลอดไฟของที่มันเป็น ดี แอล หนึ่ง นะครับ ดี แอล หนึ่ง นะครับ ผมจะกำหนดอ่าเป็นประเภทดาวไลท์ที่มันอยู่ในห้องทั่วไปนะครับ ส่วน ดี แอล สอง ก็จะเป็นดาวไลท์ที่อยู่ในห้องห้องน้ำนะครับ ส่วน ดี แอล สาม ก็จะเป็นพวกดาวไลท์ที่อาจจะเป็นโคมไฟระย้า หรือว่าเป็นประเภทข้างนอกนะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดสัญลักษณ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะทำตามที่ผมตั้งไว้ให้ก่อนนะครับ แต่ว่าพอเวลาเราทำงานจริงนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า การกำหนด symbol หรือว่าสัญลักษณ์ของประเภทสัญหลอดไฟแสงสว่างมันขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบเขาเป็นคนกำหนดมาบางทีโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นะครับมีการใช้หลอดไฟที่มากกว่า ห้า ประเภท หก ประเภทนะครับ ก็จะมีการกำหนดดาวไลท์หรือว่าชื่อประกอบ เราก็ต้องให้มันอ้างอิงกับสัญลักษณ์ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวบางท่านที่เป็นสาย interior หรือว่าสถาปนิกก็น่าจะเข้าใจจุดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเลือก ดี แอล หนึ่ง นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นสัญลักษณ์แทนของดาวไลท์ในห้องทั่วไปนะครับ เอามาวางไว้ห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกนะครับ วางไว้แค่ตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะวางหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมลืมบอกไปว่าอยากจะแนะนำให้แท็ก room tag ก่อนนะครับ เป็นชื่อห้องก่อนนะครับ ที่ไปที่มาของการตั้งชื่อห้องเนี่ย คือเวลาเขาคำคำนวณโหลดไฟฟ้านะครับ งานงานงานไฟฟ้านะครับ ถ้ามันมีการกำหนดชื่อห้องไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ เวลาเขาไปคำนวณ load center นะครับเขาก็จะได้รู้ว่าห้องนี้นะครับ มี demand ของไฟฟ้าแสงสว่างเท่าไหร่นะครับ มันจะได้ไม่สับสนแล้วก็ทำให้เป็นระเบียบนะครับ เราก็กำหนดชื่อห้องลงในแปลนไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปบอกรายละเอียดของในเรื่องของเบอร์ฝ้าระดับพื้นต่างๆนะครับ บอกแค่ชื่อห้องก็ได้นะครับ มาที่ room room tag นะครับ จากนั้นนะครับเลือกเป็นเฉพาะชื่อห้องอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีเฉพาะชื่อห้องนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับ วางไว้ทุกห้องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการแยกชื่อห้องนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างชื่อห้องแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับ พอเราได้เราทำการแท็กชื่อห้องไว้ครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการวางหลอดดาวไลท์นะครับ โดยที่ห้องนอนหนึ่งนะครับ ผมก็จะวางดาวไลท์ตัวนี้นะครับ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเอาตัวห้องนอนนะครับสี่หลอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสองนะครับ แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งนะครับ ผมก็เลือกกดแบบนี้นะครับ แล้วก็วางตำแหน่งไว้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งจัด dimension นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้ผมเอาแค่หลอดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น ดี แอล สอง นะครับ วางไว้ก่อน นี้นะครับ แอล สอง ก็วางที่ห้องน้ำก่อนนะครับ ส่วนห้องรับแขกนะครับ ก็เอามาวาง อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ พี ดี เอฟ ให้ดู แล้วก็เราค่อยไปทำตามในแบบ พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนวิธีการทำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการใส่สวิตช์แล้วก็การเขียนตัวสายไฟที่เป็น สอง ดี ให้ดูนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็ไปเปิดดู พี ดี เอฟ ที่ผมทำเสร็จแล้วก็ทำตามนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใช้เวลาในการเขียนให้ดูทุกจุดนะครับ แต่ว่าเราไปเขียนตาม พี ดี เอฟ แทนนะครับ หรือว่า JPEG เดี๋ยวผมจะแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือว่า JPEG ลงไว้ในกลุ่มที่ทำการเรียนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างห้องนอนตัวนี้นะครับ ถ้าเราได้ตำแหน่งหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาเราอิง dimension นะครับ ให้เรานะครับเลือก dimension นะครับ ตัวนี้นะครับ มันผมจะเขียนไว้อยู่นะครับว่าเป็น dimension สำหรับ อี อี นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ fix นะครับ ถ้าใครมีการ create dimension ขึ้นมา หรือว่าสไตล์ขึ้นมาใหม่กำหนดขนาด หรือว่าตัวไหนขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถสร้างขึ้นมาใช้งานของเราเองได้นะครับ ผมก็จะใช้ตัว อี อี ตัวนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดจากขอบผนังนะครับ หรือว่าหากใครมีการอ้างอิงจาก grid line ก็ได้นะครับ เพราะส่วนมากนะครับ เวลาทำหน้างานจริงนะครับ งานหลอดไฟมันจะมาขึ้นตอนงานฝ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอฝ้าเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย นั่นแสดงว่ามันมีงานผนังนะครับ ผมก็เลยจะอิงจาก dimension จากผนังดีกว่า เพราะว่า grid line ตอนนี้ไม่สำคัญละ เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเริ่มต้นของงานก่อสร้างนะครับ อันนี้เราก็มองถึงหน้างานด้วยนะครับ ถ้าเราให้ grid line กับเราให้ผนังข้างเคียง อันไหนเขาจะวัด dimension ได้ง่ายที่สุดนะครับ เราก็ผมก็ใช้วิธีการอ้างอิงจากตัวผนังมาก่อนนะครับ ใช้วิธีการดึงจากผนังมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กำหนด dimension นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ จากขอบผนังนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัว Designer ด้วยนะครับ ว่าเขาต้องการกำหนดหลอดไฟประมาณเท่าไหร่ แต่ว่า basic นะครับ อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ทำการให้ dimension นะครับ จากขอบหน้าต่างนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็ให้ dimension ไปก่อนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ บางทีก็จะมีไฟหัวเตียงที่แบบมี dimension เฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวหลอดไฟแล้วเราก็กำหนดเป็น ศูนย์จุดเก้า ก็ได้นะครับ นี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการ align นะครับ ขอตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเวลาเราทำ dimension นะครับ เราเห็นว่ามันมี pattern ของของพื้นอยู่ใช่ไหมครับ บางทีมันไปรบกวนในการให้ dimension ของเรานะครับ หรือว่ามันเรามองว่ามันไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันเป็นแปลนหลอดไฟ เราไม่ต้องแสดงตัว pattern ของกระเบื้อง หรือว่าวัสดุพื้นก็ได้นะครับ ให้เราทำการกด วี วี ขึ้นมานะครับ กด วี วี ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัว floor นะครับ ตัว floor แบบนี้นะครับ เราจะได้เข้าใจวิธีการตั้งค่าตัว view ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกที่ pattern นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตัวเครื่องหมายถูกตัวนี้ออกนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าตัวแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อ อันนี้มันเป็นคัตนะครับ โทษทีนะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ตัว pattern นะครับ ผมดูผิดผิดช่องนะครับ pattern ตัวนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ เครื่องหมายถูกตัวนี้ออกนะครับ กดโอเค กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะไม่เห็นลายกระเบื้องแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้ผมว่ามันโอเคกว่านะครับ ก็คือไม่ต้องแสดงพื้นนะครับ สัญลักษณ์ของพื้นหรือว่าลายแหดของตัว finishing พื้นนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ฝั่งนี้เราก็ทำการ align ได้เลยนะครับมาอยู่ตำแหน่งกัน แล้วก็มาด้านนี้นะครับ เราก็ทำการให้ dimension แบบนี้นะครับ ก็มาจัดตัวนี้นะครับ เป็น จุดเก้า นะครับ สมมุติว่า dimension ที่ออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะให้มันห่างจาก สมมติว่ามีตัวเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ Designers เขาก็จะมีระยะ dimension นะครับ บอกว่าเออหลอดไฟควรห่างจากตู้เสื้อผ้าประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับผมให้ห่างจากตู้ตัวนี้ออกมาประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ นะครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งให้ dimension อ้างอิงตู้นะครับ คร่าวๆเฉยๆนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เราก็จะแล้วแล้วเรา delete ออกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ dimension ตัวนี้นะครับห่างจากผนังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำไมถึง delete ออก เพราะว่าบางทีไม่มันยังไม่เหมาะสมในการอ้างอิงที่ตัวตัวตู้นะครับ เพราะว่าตัวตัวตู้อาจจะมาทีหลังก็ได้นะครับ ก็มาที่ตัว grid line ก็ได้นะครับ หรือเราจะอ้างอิงแค่ตำแหน่งเดียวก็ได้นะครับ ครับ ตัวนี้เราก็ให้มันอยู่ตรงกลางของห้องน้ำนะครับ ถ้าต้องการให้อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ใส่เป็น อี คิว ก็ได้นะครับ เป็น อี คิว นะครับ ชื่อห้องนะครับ เราก็ move ออกมาให้มันอยู่ห่างจากตำแหน่งหลอดนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งของหลอดไฟในห้องนี้ ที่เหลือก็จะเป็นการจัด dimension ให้มันดูสวยงาม อันนี้ตามสไตล์ของเรานะครับ ให้ให้อ่านแบบเข้าใจนะครับ แต่ว่าคร่าวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาใส่สวิตช์นะครับ พอมาที่สวิตช์นะครับ สวิตช์นะครับ เราก็มาที่เดิมนะครับ มาที่ annotate นะครับ เลือกที่ symbol นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกหาคำว่าที่เป็นสวิตช์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เขาออกแบบให้เป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็แต่ว่าแยกสวิตช์กันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีตำแหน่งเหมือนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คือหลักการนะครับก็คือให้มีสวิตช์ control แค่หลอดนี้หลอดเดียวนะครับ แล้วก็มี control สองหลอดนี้ แล้วก็มาแยกสองหลอดนี้นะครับ ส่วนไฟหัวเตียงตัวนี้นะครับ ให้เป็นให้เสียบเข้ากับเต้ารับนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับ ในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะเป็น control จากข้างนอกนะครับ พอเวลาเขียนสายไฟนะครับ ให้มาที่ตัวคำสั่ง line นะครับ detail line นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลือกนะครับ เป็นเส้นสายไฟนะครับ สายไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งตัว ตัวนี้นะครับ ตัว arc นะครับ โยงมาแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็กด escape นะครับ แล้วก็โยงมาแบบนี้นะครับ ก็เส้นมันจะต่อเนื่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด escape ออกนะครับ อ่า ผมทำผิดนะครับ ตัวนี้เป็นของห้องน้ำนะครับ ที่เส้นนะครับ แล้วก็ create similar ใหม่ครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ มานี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ ครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะทำสองหลอดนี้เป็นสวิตช์สองทางนะครับ โดยเปิดจากด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มสวิตช์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ วางไว้ข้างนะครับ แล้วเราก็มา dropdown ตรงฝั่ง property นะครับ ก็เลือกเป็นสวิตช์นะครับ สองทางตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น เอส สอง นะครับ แล้วเราก็อย่าลืมมาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ให้เป็นสวิตช์สองทางนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ create similar สายไฟเพิ่มนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรายงานลักษณะแบบนี้ก็คือ เปิดตัวนี้นะครับหนึ่งหลอด แล้วก็สามารถเปิดตัวนี้จากที่นี่นะครับ หลอดสองหลอดนี้เปิดจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปิดที่ตรงข้างๆเตียงนะครับ ได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการเขียนหลอดไฟที่มันเป็น Symbol สอง ดี นะครับ